ครับก็สำหรับไอเดียการทำคัพเค้กแต่งหน้าคัพเค้กสำหรับวันพ่อเนี่ยครับวันนี้ครูมีมาฝากนี่จะเป็นหน้าคัพเค้ก4หน้านะครับแปลว่าเป็นเซต สำหรับวันพ่อนะครับซึ่งหน้าแรกก็จะเป็นคำว่ารักพ่อหน้าที่2ก็จะเป็นเต่าครับเต่ากับก้อนหินอายุยืนนะครับอายุยืนส่วนก้อนเงินก้อนทองเนี่ยก็จะเป็นแทนว่ามีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปนะครับส่วนนี้ก็ดอกพุทธรักษาก็แสดงถึงสัญลักษณ์ของวันพ่อนะครับเดี๋ยวครูก็จะมาสอนสำหรับการ แต่งหน้าคัพเค้กแบบนี้นะครับว่ามีวิธีทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะมาแต่งหน้าคัพเค้กของเรานะครับแก้วแรกจะเป็น อะไรก่อนดีเต่านะครับเต่าตัวนี้นะครับเต่าครูแกะออกมาแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้ นะครับเราก็จะมาวางเลยนะครับ เต่าตึง เต่าเต่าเต่า โอเคใส่ก้อนหินนิดนึงเพื่อให้ไม่โล่งนะครับ โอเคประมาณนี้ ดูเป็นเปล่าไม่รู้อ่ะ เต่าครับเรียบร้อยแก้วที่หนึ่ง จะได้ประมาณนี้นะครับ เพื่อความอายุมั่นขวัญยืนของคุณพ่อ นะครับตัวนี้ โอเคแล้วก็มาแต่งเลย2ก้อน3ก้อนนะครับลองดูตามความเหมาะสมนะครับ ปึ๊บ อาจจะใส่สัก3ก้อนก็ได้ครับ ถ้าวุ้นถ้าเขาหลุดอะไรเงี้ยไม่ต้องเป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาซ่อมได้นะครับ ใส่สัก3ก้อนนะครับร่ำรวยเงินทอง นะครับได้เงินทองได้เหลือกินเหลือใช้ โอเคประมาณนี้ครับ ก้อนแก้วที่2นะครับ ร่ำรวยเงินทอง แก้วที่3เป็นรักพ่อนะครับจะเป็นฟอนต์ตัว นี่ภาษาไทยตัวนี้นะครับ นี่ เวลาหยอดนะครับเราหยอดพูนๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะปาดส่วนที่เกินออกนะครับ จากนั้นเราก็เอามาประกอบทีละตัวนะครับ รักพ่อ โอเคสีเหลืองนะครับ ก็จะเกะยากนิดนึงต้องรอเขาเซตตัวดีๆนิดนึงนะครับ โอเค รักพ่อเสร็จแล้วครับนี่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสุดท้าย ไฮไลท์ของเรานะครับ คือตัวนี้ดอกพุทธรักษาจะออกมาเป็นแบบไหนมาดูกันครับ เนี่ยมันมีส่วนที่เกินอยู่แล้วก็ปาดออกเลยนะครับ โอเค ลองลุ้นกัน โอเคทั้งเตา นะครับก็ แงะนิดนึงนะครับดูที่ว่าเราใส่ใบถูกไหม เดี๋ยวแดน ง้างออกมาเลย แชว หัก แต่ก็ได้อยู่นะครับถูกต้องนะครับนี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกดอกนึงนะครับ สีส้มไม่ออกเลย นะครับดู ลองดูนะครับ ยังไงดี โอเค ดอกนี้สมบูรณ์นี่ครับเรียบ ครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับเมื่อเราวาง ของต่างๆครบองค์ประกอบแล้วเราก็จะมาปิดขั้นตอนสุดท้ายในการ ราดวุ้นใสนะครับวุ้นใสก็เหมือนกับเป็นกาวครับก็คือเชื่อม ตัว วุ้นเนี่ยให้ติดกันนะครับเหมือนเป็นตัวกาวประสานนะครับแล้วก็เวลาวุ้นใสที่ประสานก็ต้องวุ้นใสอุ่นๆนิดนึงนะครับเราก็ราดไปเลยนะครับเริ่มจากรักพ่อนะครับ เคลือบนะครับก็จะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ รักพ่อเสร็จก็มาก้อนทองนะครับขอให้ร่ำรวยเงินทองเงินทองไม่ขาดมือนะครับนี่ร่ำรวยเงินทองเงินทองใช้ตลอดปีตลอดไปครับ โอเค ต่อไปเตานะครับแสดงสัญลักษณ์ของความอายุมั่นขวัญยืนนะครับอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปีนะครับนี่อายุยืนให้เหมือนเต่าครับนี่ตอนนี้เราก็จะให้อวยพรท่านด้วยเต่านะครับปีนี้ นะหินก็หนักแน่นครับโอเค สุดท้ายดอกพุทธรักษาแสดงถึงตัวแทนวันพ่อสัญลักษณ์ของวันพ่อนะครับซึ่งตัวเนี้ยครูว่านะครับดอกพุทธรักษาเนี่ยเราอาจจะเท หยอดใบสีเขียวแล้วก็อีกสีก็เป็นสีเหลืองล้วนเลยก็ได้ครับสวยเหมือนกันครับ โอเคหยอดเลยแล้วง่ายเลยครับนี่เราก็หยอดปิดยึดเพื่อให้เขาอยู่กับที่ครับ โอเคเรียบร้อย นี่ร้อย ดอกพุทธรักษาของเราเห็นไหมเอ่ย นี่เสร็จเรียบร้อยครับเป็นส่วนของตัวเต่านะครับเราก็จะมาติดงานะครับตัวอื่นไม่เป็นเท่าไหร่นะครับก็ก่อนจบคลิปนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับครูก้องนะครับก็ฝากกดติดตาม กด
กด subscribe
<laughs> Subscribe นะครับให้ครูก้องด้วยนะครับก็จะได้พลาดคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ